สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาที่ร้านทองเที่ยงธรรมผมจะพาทุกคนมาดูน้องผมเจาะหูนะครับ อันนี้คือต่างหูที่ผมจะมาเจาะให้น้องผม เจาะไม่แพ้แล้วสะอาดดีครับ อันนี้คือน้องผมน้องผมจะมาเจาะต่างหู บายบายแล้ว บ๊ายบาย
ไหมคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ ชอบไหมคะ ชอบนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเป็นเครื่องเจาะนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเจาะรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเจาะที่เจาะได้พร้อมกันสองข้างนะคะ จะเสียงเบานุ่มและไม่ได้เจ็บมากนะคะ ตัวต่างหูนะคะจะอยู่ในบรรจุภัณฑ์นะคะ ที่สะอาดปลอดภัยผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ ซีลไว้อย่างดีค่ะ